สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเรือเวลานะคะ มูลค่า 120 ล้าน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบนเรือจะมีอะไรบ้างปะ
มาเริ่มกันที่โซนแรกของพวกเราเป็นโซนท้ายเรือเป็นที่สำหรับให้แบบนักดำน้ำแบบเปลี่ยนชุดใส่ wetsuit อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี station เป็นของตัวเองแล้วทุก station ใช่ไหมมันจะมีตัวเลขบอกเช่น A1 A2 A3 เพื่อที่มันจะได้แบบไม่ปนกันใช่ไหมแล้วข้าวของเราอ่ะเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขแปะว่าแบบเราอ่ะตัวเลขอะไรแล้วพี่เขาก็จะคอยดูแลให้เราให้หมดเลยทุกอย่างแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นโซนแบบสำหรับกล้องสำหรับ wetsuit ที่มันเลอะน้ำทะเลมีเกลือแล้วก็มาแช่ตรงนี้เพื่อให้มันแบบสะอาดอะไรอย่างนี้แล้วก็ผ้าเช็ดตัวขาดไม่ได้มันจะผ้าเช็ดตัวมันจะมีทุกคนแยกกันแล้วผ้าเช็ดตัวใช่ไหมมันจะมีตัวเลขแปะดังนั้นมันจะไม่ซ้ำกันเลยแล้วก็จะมีห้องน้ำใช่ไหมมันก็ควรจะต้องมีห้องน้ำสำหรับคนที่จะมาทำธุระนี่ เป็นห้องน้ำมี2ห้องเลยแต่ห้องนี้มีคนอยู่เราไม่ควรไปยุ่งกับเขา
พอจบเราจะไปดูส่วนต่อไปเป็นส่วนที่เราใช้อยู่กินแล้วก็นอนไปเข้ามาเลยนี่จากโซนแต่งตัวเราก็จะเปิดประตูเข้ามาหรูสุดๆทุกคน นี่คืออาณาจักรของพวกเรา พอเข้ามาห้องแรกหลังจากแบบดำน้ำเสร็จใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นห้องกล้องโอเคห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับทุกคนเนี่ยเอาไว้วางกล้องมาเราไปดูกันเลยอันนี้จะเป็นของผู้จัดการเรือนี่กล้องก็คือจะใหญ่ที่สุดเขาจะคอยมาแบบถ่ายภาพให้พวกเราก็คือน่ารักมาก ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ของพวกเราคือไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวโอเคไป ถึงแล้วห้องนอนของพวกเราไป
เป็นห้องดีลักซ์นะคะ ราคาคนละ 30,000 บาทก็คือ2 คน 60,000
ทุกคนพอไปดูหรือยัง
วิวหลักล้านนะทุกคนดู
ใช่ woke up like this
นี่แล้วก็มีทีวี
ทีวีก็เปิด Netflix ได้นะทุกคนแต่บางครั้งอาจจะไม่ค่อยมีเน็ตนะแต่ว่าเขามีเน็ตให้ซื้อได้
นี่คือสมมติจะลองทดลองนอนนี่เรานอนตรงนี้ใช่ปะ นี่คือวิวของเรานั่นเอง
ไปดูห้องน้ำต่อดีกว่าทุกคนเนี่ยของดีอยู่ตรงนี้ ไดสันค่ะ
<laughs> นี่ไม่ได้ไปดูห้องน้ำแล้ว
เพราะว่าเราเป็นคนแรกที่ขึ้นเรือลำนี้เพราะฉะนั้นเราเป็นคนแรกที่ใช้ไดสันเครื่องนี้หรือเปล่า
ต้อง
เรายังไม่บอกทุกคนว่าพวกเราเป็นทริปแรกสำหรับเรือนี่ชื่อว่าเวลานะทริปแรกเลย
ใช่เป็นเรือที่ดีมาก
ใช่
ดูห้องน้ำกันดีกว่าทุกคน
มา อันนี้คืออาบน้ำไปเป็นแบบชมวิวไปไหนเปิดม่านให้เขาสิ
เผื่อเราอยากจะเซ็กซี่นะทุกคนแล้วก็เปิดม่านแล้วก็ให้ต่างทะเลดูเราจะอาบน้ำได้นะคะทุกคน
เอ้ยแล้วก้อนดำๆตรงนั้นคืออะไรอะคะ
นี่คืออะไร
ช่วยงานที่ยังไม่ได้ซักค่ะทุกคน
น่าเกลียดมาก
เรียวๆค่ะทุกคนเรียวๆเรียวๆ
เอางี้เราจะพาลงไปดูข้างล่างนิดนึงแต่คือมันไม่ใช่ห้องของพวกเราใช่ไหมเดี๋ยวเราจะแอบไปดูซึ่งไป
หนังให้จริงๆแล้วอะไอ้ห้องลับเนี่ยทุกคนมันเป็นมากกว่าห้องลับเดี๋ยวเราแอบเปิดให้ดูนิดนึง
นี่แวะ เอาแค่นี้พอแล้วกันเดี๋ยวพี่เขามาว่า
มันคืออะไรห้องของลูกเรือใช่ปะ
คือห้องของ dive lead ที่เขาเป็นคนแบบสอนดำน้ำพวกเราอะถูกนะจ๊ะ
2,000 กว่าบาทมันจะต่อคนก็ถือว่าแพงอยู่แต่ว่าหน้าต่างมันจะเล็กกว่า
ใช่แต่มันไม่มีห้องไหนที่เราเข้าไปได้เลย
ถ้าใครอยากเห็นนะให้บอกเราเดี๋ยวเราจะมาขอทำคอนเทนต์ให้ ต่อไปเราจะพาไปโซนที่เราชอบที่สุดและที่เราอยู่เยอะที่สุดไปดูกัน ไปนะคะก็จะเป็นซาลูน1กับ2นะก็จะเป็นห้องที่เราอยู่บ่อยที่สุดเพราะว่ามันมีอาหาร โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนสั่งน้ำนะนี่ก็คือเมนู นี่นะคะก็คือห้องทานอาหารของเรานะคะแล้วก็อาหารจะอยู่ตรงนี้
ไหนแนะนำครูเราก่อน
อันนี้ไม่ใช่ครูค่ะอันนี้คือคุณแม่ค่ะ เป็นไงบ้างคะสอนหนู
สอนยากเหนื่อยมากเลย ตอบคัด ตอนเย็นทานเนื้ออะไรดีคะ
อันนี้มีเขาสั่งเขาเสิร์ฟสเต็กเนี่ยมาดูกันเลยเราสั่งอะไร
มีแซลมอนอกไก่เนื้อ
อันนี้คือเรากำลังจะออเดอร์อาหารสำหรับมื้อเย็นเนี่ยเพราะพี่เขาก็จะเตรียมให้เราใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นโซนบุฟเฟ่ต์นะคะก็จะมีอาหารแล้วก็เราก็แอบมาเปิดกินขนมตรงนี้ได้นะคะก็จะมีน้ำมีนมมีผลไม้แล้วก็จะมีตู้แช่ไวน์ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีลิฟต์สำหรับขนส่งอาหารนะโอเคต่อไปก็จะเป็นซาลูน2
นี่คือห้องซาลูน2ห้องที่เราชอบที่สุด ไปดูกันว่าทำไมเราถึงชอบไปลุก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  ไปเราไปกันของเราก็ได้ไปอันนี้จะเป็น station ของเราและอันนี้ก็คือโซนขนม กับโซน เกม แล้วก็เขามีแอร์ไดสันด้วยนะทุกคน เลิศมาก
อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องซาลูน2ของพวกเราอ๋อยังไม่หมดนะคะ มีทีวีอีกหนึ่งเครื่อง ซึ่งมีรีโมทแค่อันเดียวดังนั้น เวลาเราจะเปิดอะไรเราต้องเล็งดีๆ ถ้าเราเล็งผิดปุ๊บ คนอื่นเขาดูอยู่ เราก็จะไปปิดของเขา อันนี้ที่เดินเซๆไม่ได้เมานะคะ คือเรือมันแบบข้างหน้า ข้างหลัง เอ้ย พาไปดูข้างนอกดีกว่า เพราะว่าคือบางคนจะขี้หนาวอย่างอีชั้นใช่ไหมคะ คือขึ้นน้ำมาแล้วแบบโอ๊ยหนาวหนาวไม่อยากอยู่ห้องแอร์ นี่เขาคิดมาดีแล้ว คนทำเรือเขาคิดมาแล้ว ตูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเขาเรียกนะ เป็นกฎของประเทศไทยว่าจาก indoor ไปสู่ outdoor เนี่ยมันจะต้องเป็นประตูแบบนี้ ต้องใช้ โอ้ ว้าว into the unknown อันนี้ก็คือจะเป็นช่วงกลางวันแสกๆ อันนี้หน้าเรือเราก็คือถ้าเกิดแบบใครอยากมานั่งตากลมก็คือมานั่งตรงนี้ได้ เป็นที่นั่งนี่แล้วก็นี่เป็นหน้าเรือ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะเกาะหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะเป็น dive สุดท้ายของทริปนี้แล้ว อันนี้คือมันห้ามหายใจทางจมูกต้องหายใจทางปากเท่านั้น คือถ้าปิดปากก็ตายเลยตอนนี้
และตอนนี้เราก็ดำน้ำเสร็จเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนี่โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกัปตันคนที่ขับเรือลำนี้กันตู้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอก่อน ขอเข้าได้ไหมคะ โอเคไป ชื่อ นี่ พอเรามาอีกฝั่งของเรือใช่ไหมคะเราก็จะมีอันนี้จะเป็นทางลงไปที่แต่งตัวแบบที่เราเปิดไปตอนต้นเรื่องเนอะ ส่วนถ้าเดินมาอีกอ่ะมันก็จะเป็นห้องน้ำ2ห้อง เดี๋ยวให้ดูห้องนึงแล้วกันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ โอเค ติดเลยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักรของรักนะคะ ทำอะไรค่ะ ก็ อุ๊ย และนี่ก็คืออ่างยักษ์นะคะ เอาไว้ทำให้ตัวเรานะคะสะอาด
ใครสนใจนะคะ F ได้นะคะ 790
มี3สีนะคะ อันนี้เป็นสีเขียว
สีฟ้า
แล้วก็สีดำสำหรับคนที่ไม่ชอบความแบบฉูดฉาดในชีวิต
ซื้อที่ไหนคะซื้อที่ไหน
หาซื้อได้ที่ร้านไดอิสลี
ใน IG เหรอคะ
IG ก็ได้ค่ะ หรือว่า Facebook Page ก็ได้สองลายนะคะ มีลายแมนต้ากับลายฉลามวาฬ
มีสองลายด้วย
มีสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีดำ
สวย
ไปเธอ
แม่สวย
ให้รักกันให้รักกันให้รัก งามขอบคุณค่ะ
แบนน้องแว่น
ไป อาหมวก อุ้ยน่ารักคิ้วคิ้ว คิ้วคิ้ว
คือหลังจากที่พวกเราได้ทำการรีวิวเรือมาทั้งวันแล้ว ตอนนี้ฟ้ามืดแล้ว พวกเราก็จะขอตัวล่ำลาไปก่อน บ๊ายบาย ถ้าเกิดใครอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรหรือคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถทักมาหาได้เสมอนะจ๊ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
Subscribe
ส่วนชื่อช่องอ่ะเดี๋ยวบอกอีกที
ตอนนี้ยังไม่มี
ก็ถ้าใครเห็นชื่อช่องอะไรก็ชื่อนั้นก็ไปกดซับจ้ะโอเคนะ
ใช่
บ๊ายบายจ้า